แกงใต้
ยังไปบ้านเลยจ้ะ
รู้ไหม ขอบคุณค่ะ ปีใหม่นี้12 วันใช่ไหมเอ้ยกินขนมจีนแต่10 วันอีก2 วันไม่ได้กิน
อืม
กินขนมจีนทุกวันเลย ตลกตัวเองมากเลยปีอะไรไม่รู้ ย่างก้าวเข้ามาแล้วกินขนมจีนตลอด
อืม
ไปไหนก็มีแต่คนเอาขนมจีนให้กิน
จะเอาผักอะไรบอกนะ
อืม นั่นแหละเขาดื่มเยอะ
ของพี่ชู มาทางนี้เลย
ไม่กินก้อยเลย
กิน กินทุกอย่างเลย
กินทุกอย่างจ้ะ
ไม่นิ่ม
เดี๋ยวหัวชาบนออนนี่
จ้ะ
เอาหนึ่งไปไหนกับขนมจีน
เออหลืมต้มก้อยอย่าแก้ต้ม
ไม่ถึงปีเลยนะ
นะ
สำหรับปีนี้
ไม่ถึงก้อย
ขนาดเวลาแกไปซื้อนะแกลองซื้อคนไหมผีตลอดแกรู้ว่ามีโย
อย่าลืม
นี่แกต้มขนมจีนไม่เหมือนใคร
เอออย่าลืมต้มก้อยร่วงแก้กันเมื่อเช้าทำให้ถึงดับเพศกันตัวยาย อย่าลืม
ถ้าขนาดแกไปซื้อขนมจีนแกมันไปใช่ปีแต่นี่เป็นคนรู้เมื่อกับมันไม่ทิ้งขนมจีน
อืม
ที่เราที่สอง
น้อยหยิบกล้องนะออยถ่ายรูปให้พี่หน่อยจ้ะ ไม่ใช่แรงจะไม่อย่าเต้าจิ๋ว เอาทองมากินฝั่งงาน
อืม เออ ไม่ได้เลย
ให้เห็นผักเยอะๆนะ
อืม
แป๊บนึงคนเดินก่อน เอาอีกลูก
อืม
มันต้ม
มีคนขายด้วย
หืม
ลืมเนี่ยน่ากินแล้ว
ลืม
โอเค
หยิบโจ๊กพักเที่ยงเนี่ย
มาดิ
บ้านปังหาละ
ไม่เบื่อขับรถเล่น ถ้าเป็นรถก่อนจะตื่นเต้น
บ้านปังหาละ
ตอนนี้เราไม่ตื่นเต้นขับรถได้
เดี๋ยวดีเดี๋ยวดี
อืม อร่อย
อืม
มีไข่ไหมเนี่ย
เอา
เออ
บอกเอามากเลย
พักเที่ยงนี่เดียวดี
อยากแค่
อืม
ร้อน
แค่ดิ
แรงแค่
ขออนุญาตใช้มือค่ะ
เหมือนกันค่ะ ลาแค่
ยังแค่
อืม
ไอ้นี่ก็มิ้นข้าว
อาจจะมีเติมนะคะ
อืม
อาจจะมีเติมนะคะร่อยแบบนี้
ตามบ้าน
ตามไปตามไปเรือมา
แต่ฉันมาเพื่อกินผัก
ทีหลังเอาอะไรบอกนะ
อืม ทอดมันค่ะ ทอดมันโอเคนะ
อืม
เดี๋ยวต้าจะเอาอะไรบอกนะ
ไม่ปืนไม่ได้จะกินได้พักกินไม่ออกแล้ว มันไม่ร่อยเลยเราก็ไม่กินพักแล้ว
อืม
ไม่ยังกินได้แต่ผัดพัก
เออมีตัวใจจังนี่ มาแล้วลึกความหลัง กระเทียมดอง อืม โอ้โห
อันนี้
เสียงร้องรอดนะเนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้พักเส้นนี้ร่อยเปรี้ยว
นะปักเตียนด้วย
อืมเปรี้ยวดี
อันนี้คือ
ไม่ได้มาเราไปก็อือ
ผักเทียม แต่ตามว่าเรามาปังงาตัวไปทำไรกันเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ตัวตอนแม่ตัวมาเราบอกเราอยู่ภูเวียง
เรามากับพูดเร็วเราก็เนี่ยมาออกวัดในนู่น่บางเรื่อง
ไม เอาแม่บอกเขาเลยตอนเรามาตับพุทธ ตอนแม่ตัวมาเราอยู่ภูเวียงว่าไม่ถึงว่าอยู่แต่ตำกับน้ำ
อืม
ไม่แกไม่ใช่ว่าอะไรแต่แกตรงใจอย่างว่าอยู่ดีๆคือแบบมาไม่มีปีไม่มีกล้วยไง
ทั้ง
นึกไปเรื่อย
ทั้งรถรามมาพูดที่นี่
ทุกคน อันนี้ทาน ขาว
ทำข้าว ดำอ้วมมองบ้านเรา
อร่อยมาก เหมือ15ไม่ใช่15สิปี47 20 ปีก่อน ฉันก็มานั่งอยู่เนี้ยตอนเย็นค่ะทุกเย็น
ไปกินนั่นเย็นนี่
เย็นเย็น หลังเลิกงาน ต้องคนนี้
ๆถ้ามันจะไปแก้ หน้าเกลือหลวง
อืม อืมก็มีให้อีกไหม
ก็ ไม่รู้ มีแต่ข้าวปะ ไม่กินข้าวหลวง
อร่อย
พักผลิต
อืม
โอ้ยเลยนะถ้ากินน้ำจีนไม่จกปกไม่เกิน40 บาท ไม่เจอ
อืม
เดี๋ยวตอนมันนี่ต้องรักตุ้งต่อรถ เหมือนเดิมค่ะฉันก็ยังกินน้ำพริกไม่อร่อยอยู่ดี เป๊ะนะแต่ว่าอดเทียงกันนะ
เราไม่ใช่เหนื่อยแล้วเรื่อง
อืม
ตอนนี้เนี่ย ขอเริ่ม 4 โมงไว้ก็เริ่มเลย
ได้ มันจะอยู่ในวัดนะแต่เราไม่เหนื่อย
อ๋อตอนนู้นไม่
เราเพิ่งมาเหนื่อยเราเพิ่งไหวก็ถ้ามันเหนื่อยมันก็ใหญ่เหนื่อยเลย
ไม่ไหวก็มา
ซึ่งจะรู้ไหม
กินได้ไม่กินได้
ว่าฉันไม่ได้กินข้าวเช้าไหม
อืม
เราตายกับกาแฟแล้ว
เรามันเป็นไปแล้ว ไม่จ่ายว่าถ้ามันเหนื่อยมันไม่ได้เหนื่อยแต่ว่าเวลากินแล้วไม่กินได้
อืม อืม เมื่อปี47เรามาเป็นพนักงานแบงค์ที่พังงา
เราก็ลองเลย
ว่านสับๆนี่
ร้อนนะ เออ อะไรสิ
จนอย่าทำเลยตอนคนไม่กินว่าน
แต่ถ้าก็ไม่กินนี้ด้วย
อืมว่าน
ถ้าเป็นไม่ถ้าพักลงไม่กันเลยว่าจะไม่กินแน่นะ
อืม
จะจบว่าเปรี้ยวๆลองไม่จบว่าว่ามั่งลอง
เออเราชอบเปรี้ยวๆว่านไหม
อืมคิดว่านะ
โทษนะคะอันนี้มีอีกไหมคะ
เรื่องเดียวกันใช่ไหม เราไม่จะเน้นพักได้เพราะเราจะกินพักจับ
เราเน้นพักเลย
เรากินจับของเรา
อืมอืม อืมอืม ขอบคุณค่ะ นี่พันนิกาพันนิกาอืม
สดชื่น
ก็ พูดถึงก็ค่ายไม่แพงนะเหมือนก็ค่ายถ้วย20นี่20 ปีผ่านไปขึ้นมาแต่20 บาทอะนะ
อิ่มแต่เด็ก
ใช่
เขาขายผัก
อืม
มันบอกตัดกำมังไปกันแล้วโตก็ไม่กิน
ฮะ
โตก็ไม่กินตัดกำมังไปกัน
ใจนะ
กินไม่ได้เลย
เพื่อ
ไม่ได้จะกิน
ผักเสี้ยนดอง
แต่กินขึ้นก็ไม่เอาบ้าน โตมันกินอะไรนั่นเรากินขนมจีนนั่นเรากินข้าวเหรอ
เอาเลยไหม ทอดมันเอาเลยไหม
ไม่เอา เอาเลยแบบแล้วเลย แต่ถ้าไม่มันเสียมาก เร็วค่ะ
คืนนี้ถ้าว่าอุณหภูมิตองเที่ยได้ขึ้นมาก็ ให้รู้นะคะว่าประเทศมาจากไหน คิดดูหน่อย มีวันใช่ไหม
ไม่ใช่กันลิแต่บางคนก็ขับรถไปอะไรกันไปวัน
อืม ตะเกาต้ม ไอ้อ้อยกินถึงไม่มีเศษได้เลยวะ
กินอะไรเราไม่มีเทศ
ฮะ
มันไม่กินโต้ข้าวหมูมันกินโต้
อืม เอาแต่ไม่กินต่ออ่ะ
ไป
กินไม่ได้อะมันเปโต้แล้วเราไม่กินแบบนั้นน่ะเลยทางบ้าน
จริงเหรอ เอาเหรอ
เออ
ไม่ได้เลย แต่ก็ไม่ได้น้ำก็ไม่ได้เครียดก็ไม่ได้
อืม
นิดเดียวก็ไม่ได้กินกันได้ข้าวหมู่บ้านนะ
เออมาเลย
แต่เจนนิ่งได้ข้าวหมู่บ้านนี้ ไม่ใช่ธรรมดา ถึงการรุนเร็ว
ไม่ทัน
แม่กินมาเอามาเลย
ฮะ
อยากกินมาเอามาเลย
เปลืออันน้ำเปล่าเลยนะเต้าต้องน้ำเปล่า
นั่นตรงโอ้
ไม่เป็นน้ำเปล่า
ท่านน่ะโดน
เอามาใส่ได้เลย
อืม
องุ่นกินเอานมหวานมากเลย เป็นไม่ต้องเดี๋ยวนี้ตายเอง
อะไรก็
เป็นไม่ต้องเลยตายเองเดี๋ยวของตัวเองก็เป็นไรนะ
เป็นไม่ตรงในหลุมใจเอง
อืม
หาบ้านตรงแก้วนะ
อืม
แม่ต้องกินขนม
เป็นก็ต้องคิดสองมือเลยเจ๊
มันกินร่องมือไม่ฟิวก็บอกอยากกินข้าว
ผมว่าเราคิดว่า
ผมบอกว่าถ้ากินได้คือกินอย่างเดียว
ถ้าก็เรา
อืม
ถ้ากินน้ำจีนก็คือกินน้ำจีน แต่เราไม่ดูกินจีนนะอะไรกินจีนแต่ว่า
อืม
ซึ่งก็อยากกินข้าวแต่ว่าอยากกินบัว ข้าวข้าวมันคือน้ำจีน
อ่ะ ลำดับต่อมา แชโปหวาน
แล้ว แต่ก็หวาน
อันนี้ คืนกับสีเดิมว่านไม่ต้าน
แต่ว่าน้ำไม่หวานว่า
อันนี้ไก่โป้อะไก่โป้มันต้องว่านอยู่แล้ว อืมเค็ม
เปรี้ยว
ว่า อ่ะแตะว่านนิดนึงชิม แต่มันยังออกเปรี้ยวอยู่มั้ง นะ นะโอเคนะอืม
เขาชอบ เขาเรือไปชอบไปเลย
เราเป็นคนเดียว
ไม่ว่าประกาศว่าประกาศที่แม่ต้มมั่ว
ไม่กิน อุปการกิน
เอออย่างนี้กินเลยไม่ได้กินเพิ่งได้กินต้องคำนะ
อร่อยเลยนะ อืม
ไม่ถึงได้กินไม่ได้
นี่โตมาแล้วอ่ะนั้น
ตาย
โตมาตั้งแบบพัดตั้งแบบต้มเลยที่จะได้ตำ
ว่าถึงแม่ตอนแบบนี้ว่าประกาศอร่อยมากเลย
ลืมเอาไม้ไหม
ผักกาดกิน เขาควันมาเลยนะคืออะไรคือเจอร้าน
เออเอาแบบพอเพื่อน
พูดมา
อืม
แม่เอาแบบพอเพื่อนไม่กินที่บาร์ บวกกับที่ปลานักเลยไอเอส คุณว่ามันกลัวเลย ไม่ชอบ
ไอ้โบแลนก็งั้นส่วนใหญ่ไม่กิน โบแลนก็กับโบซื้อข้องไม่กินที่ปลาไม่รู้กันปื้อ
เออเห็นไหม เขาว่าโอเคเลย
อืม
ว่าไม่กินมาตั้งแต่เกิดอีข้อแบบนั้นเนื้อไม่กินมาตั้งแต่เกิด
อืม ค่อย
มาเลยที่ฟ้องอะไรเลยแต่ไม่กิน
นั่นเลย
แต่ไปกินต่อให้เสร็จนะถ้าทางจะยาวน้าออยกด stop วิดีโอหน่อยโอเค
มันจะเห็นเธอเธอติดฟิล์มนี่